สวัสดีค่ะ พบกับครูธนภรจาก Easy Doing ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอการจับผ้าบริเวณที่นั่งของวงโยธวาทิตนะคะ เริ่มต้นเราจะใช้แล็กซีนติดที่ขอบไม้ขอบโต๊ะนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าพับ ให้ มีขนาด ความยาวนะคะ ให้ถึงพื้นพอดีนะคะ อย่าให้กองจะไม่สวยนะคะ แล้วความกว้างของจีบนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับที่เราชอบนะ ขึ้นกับผ้าที่เรามีนะคะ แต่ทำจีบให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ ในการใช้ก็คือใช้เข็มหมุดธรรมดานะคะ พับ จับให้ รอบบริเวณ ที่เราต้องการปกปิดนะคะ หรือต้องการที่จะโชว์ลายผ้านะคะ แค่นี้ก็จะ ดูดีเรียบหรู สวยงาม เรียบร้อยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามาชมจะชอบนะคะ เพราะว่า ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็สามารถนำไปดัดแปลงในการ ใช้ผ้าลายนี้นะคะ ประดับได้ กับทุกๆงานเลยค่ะ สำหรับลายสเกิร์ตธรรมดาอันนี้นะคะ จะเป็นลายพื้นฐานหรือเป็นลายที่ใช้สำหรับปูพื้น ถ้าเราจะเล่นผ้าหลายๆสีหรือเล่นผ้าหลายๆชิ้น แล้วก็ทำลายอื่นๆบนผ้านี้เพื่อที่จะให้มีลายสองลายซ้อนกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะใช้ลายนี้ค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Easy Doing หน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ